I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Jenny Thai-UK ค่ะ กลับมาพบกับเจนนี่คนเดิมอีกแล้วนะคะดาดา ฮัลโหล สบายดี Hello everyone, welcome back to my channel. สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งทางฝั่งไทยแล้วก็ทางฝั่งสปป.ลาวนะคะ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ทางต่างประเทศค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการ reaction ของเจนนี่นะคะ ผ่านไปแล้วก็หลายเพลงชื่นชอบกันไหมคะ ชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์นะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เจนก็จะนำมาปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อๆไปค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ เจนก็จะมา reaction ค่ะ เพลงที่เจนจะ reaction ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ ผู้สาวบ้านใดนะคะ ศิลปินผู้ร้องนั่นก็คือ Gulum นะคะ แล้วก็ Gulaa ค่ะ จะได้ข้อคิดแล้วก็ทัศนคติดีๆ อะไรจากเพลงเพลงนี้นะคะ งั้นเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ผู้สาวบ้านใด ผู้สาวบ้านใดเนาะจะเป็นยังไง ไปฟังพร้อมกันค่ะ น่ารักนะคะนางเอก MV
โอผู้สาวบ้านใดคือเป็นตาหักแท้นะโอผู้สาวบ้านใดเจ้านี้สงามบาตาเหลียวเบิ่งเทื่อใดแม่นแม่ของลูกโลดนะเทวดาทานใดส่งเจ้าลงมาแต่ว่าตอนนี้ตัวไอ้บ่ทันมีไผคันคบตอนนี้แถมเบอร์พร้อมใจมีแต่เจ้าผู้เดียวอยากให้น้องหูไว้เงินทองบ่หลายอ้ายมีความจริงใจ
แถมเบอร์พร้อมใจนะคะ
โอ้ผู้สาวคนงามไอ้อยากก็ถามว่าเจ้ามีแฟนแล้วบ่เหลียวเบิ่งเทื่อใดกันหังกะดอถ้าอยากได้เธอมาเป็นแฟนสิเฮ็ดจังใดน้อ
มีแฟนละบอ
ต้องเฮ็ดแนวใดจังสิได้เจ้าหรือว่าจะชวนเธอไปกินเหล้าแต่ว่าตอนนี้ค่อยเพียงคิดเอาโอ้ไม่ที่ไอ้บอกกะเว้าเพียงแค่เจ้าปัจจัยถ้าหากว่าเจ้านั้นบ่มีไผถ้าหากว่าเจ้านั้นคิดจังใดก็บอกให้มาไว้ว่าสาวบ้านใดคือเป็นตาหักแท้นะโอ้ผู้สาวบ้านใดเจ้านี้สงามบาตาเหลียวเบิ่งเทื่อใดแม่นแม่ของลูกโลดนะเทวดาทานใดส่งเจ้าลงมาแต่ว่าตอนนี้ตัวไอ้บ่ทันมีไผคันคบตอนนี้แถมเบอร์พร้อมใจมีแต่เจ้าผู้เดียวอยากให้น้องหูไว้เงินทองบ่หลายอ้ายมีความจริงใจ
ต้องเฮ็ดแบบใดนะคะถึงจะได้เจ้ามา เทวดาท่านใดส่งเจ้าลงมาค่ะ
เงินทองอายนั้นบ่ค่อยมี แต่น้องอยากได้หยังละอายสิให้ทันทีกระเป๋าเสื้อผ้าแบรนด์เนมกุชชี่อายสิขายหน้าใส่มาซื้อให้ทันที แต่ว่าตอนนี้อายก็โสดอยู่ได้ตัวอายคนดีน้องลาจง ฮู้ไว้บ่แม่นลูกเศรษฐีแต่เป็นลูกสาวให้บ่ได้กิน KFC แต่อ้ายกินต้มไก่
โอ้ผู้สาวแก้มแดง สร้างมาเป็นตาแพง อยากได้เจ้ามาแย
เป็นตาแพงแท้นอ
ง ทุกมือเศร้าแลโอ้ผู้สาวบ้านใดก็เป็นตาหักแท้นะโอ้ผู้สาวบ้านใดเจ้านี้สงามบาตาเหลียวเบิ่งเทื่อใดแม่นแม่ของลูกโลดนะเทวดาท่านใดส่งเจ้าลงมาแต่ว่าตอนนี้ตัวอ้ายบ่ทันมีไผคันคบตอนนี้แถมเบอร์พร้อมใจมีแต่เจ้าผู้เดียวอยากให้น้องหูไว้เงินทองบ่หลายอ้ายมีความจริงใจ
แถมเบอร์พร้อมใจค่ะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอผู้สาวบ้านใดก็เป็นตาหักแท้นะโอผู้สาวบ้านใดเจ้านี้สงามบาตาเหลียวเบิ่งเทื่อใดแม่นแม่ของลูกโลดนะเทวดาท่านใดส่งเจ้าลงมาแต่ว่าตอนนี้ตัวอ้ายบ่ทันมีไผคันคบตอนนี้แถมเบอร์พร้อมใจมีแต่เจ้าผู้เดียวอยากให้น้องหูไว้เงินทองบ่หลายอ้ายมีความจริงใจ
ผู้สาวบ้านใดนะคะเป็นตาฮักแท้หนา แถมเบอร์พร้อมใจ ผู้สาวบ้านใดนะคะจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับเพลงเพราะๆซึ้งๆน่ารักน่ารักนะคะกับนางเอก MV น่ารักด้วยนะคะ เป็นยังไงคะชอบกันไหมคะ ก็ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของทั้งสองท่านนี้ด้วยนะคะ Gulum กับ Gulaa นะคะก็อย่าลืมเข้าไปรับชมในช่อง YouTube นะคะของทั้งสองท่านเลยนะคะก็ไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดฮิตกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของทั้งสองท่านนี้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของเจนนี่ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รู้จักกับเจนนี่นะคะแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามหรือเป็นเพื่อนกับเจนนี่นะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดฮิตกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปด้วยนะคะหากคลิปวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใดเจนต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็อยากให้เจนนี่นะคะ reaction เพลงไหนนะคะชื่อเพลงศิลปินผู้ร้องนะคะสามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะเจนนี่ก็จะทยอย reaction ให้ทุกเพลงนะคะเพลงไหนที่สามารถ reaction ให้ได้เจนก็จะทยอย reaction ให้นะคะวันนี้นะคะขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมเข้าไปรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ